การเผาถ่านจากไม้สดด้วยถังสองร้อยลิตร ซึ่งถังสองร้อยลิตรเผาถ่านจากไม้ฟืนได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นฟืนแห้งฟืนสดก็สามารถเผาได้เช่นเดียวกันในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเผาแบบใช้ฟืนสดการเตรียมไม้ฟืนควรที่จะตัดให้สั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเพื่อที่จะง่ายต่อการคายน้ำขนาดของไม้ฟืนเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไม่เกินสิบเซนวิธีทำนะครับใช้ไม้ขนาดเล็กสามท่อนวางไม่ให้ก้นของเตาเนี่ยติดกับพื้นเพื่อที่จะให้อากาศเข้าได้ส่วนแรกเราจะใช้ฟืนที่เป็นไม้สดก่อนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเตาทีนี้เราก็จะเริ่มก่อไฟแล้วเอาฟืนแห้งใส่ใส่ฟืนที่เป็นฟืนแห้งเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเป็นเชื้อแล้วก็ไล่ความชื้นออกจากไม้สดเราต้องมั่นใจว่าไฟที่เราจุดไว้เนี่ยติดแน่นอนแล้วเราค่อยปิดระยะเวลาในการเผาเนี่ยถ้าเกิดไม้เปลี่ยนเป็นถ่านหมดแล้วควันเขาก็จะหมดเราค่อยมาดับไฟซึ่งมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงเราก็มาเก็บเอาถ่านไปใช้ได้นี่ก็คือถ่านหลังจากที่เราเผาไม้สดไปนี่นะครับคุณภาพของถ่านทีนี้เราก็สามารถเก็บไปใช้งานได้เลยทำให้เราเนี่ยมีถ่านและก็ได้ถ่านที่มีคุณภาพที่ดีถ้าเกิดเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ด้วยก็จะได้น้ำส้มควันไม้ที่มีปริมาณที่เยอะเผาได้ทั้งไม้สดไม้แห้งมีความสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาเทคนิคการเผาถ่านแบบไม้สดด้วยถังสองร้อยลิตรเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเผาถ่านจากไม้สดด้วยถังสองร้อยลิตรซึ่งถังสองร้อยลิตรเผาถ่านจากไม้ฟืนได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นฟืนแห้งฟืนสดแล้วก็สามารถเผาได้เช่นเดียวกันในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเผาแบบใช้ฟืนสดอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือถังเผาถ่านมีไม้ฟืนมีอุปกรณ์ในการก่อไฟลักษณะของถังเผาถ่านสองร้อยลิตรด้านล่างเราก็จะเจาะรูส่วนฝาด้านบนจะมีรูระบายอากาศแล้วก็มีสายรัดฟืนที่จะนำมาเผานะครับถ้าเกิดจะเผาไม้ฟืนแบบเป็นไม้สดเนี่ยเราควรที่จะมีไม้ฟืนที่เป็นแบบแห้งด้วยเพื่อที่จะนำมาเป็นเชื้อในการจุดไฟสำหรับไม้ฟืนสดต่อไม้ฟืนแห้งเนี่ยเราจะใช้ฟืนสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟืนแห้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเตรียมไม้ฟืนนะครับฟืนสดเนี่ยเราควรที่จะตัดให้สั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเพื่อที่จะง่ายต่อการคายน้ำนะครับไม่เสียเวลาไม่เปลืองเชื้อเพลิงที่จะไปให้ความร้อนแล้วก็ขนาดของไม้ฟืนเนี่ยเราควรจะใช้ขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยควรจะอยู่ที่ไม่เกินสิบเซน และก็ส่วนของที่เป็นไม้ฟืนแห้งนะครับเราก็จะตัดในลักษณะเดียวกันซึ่งในวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นไม้ยูคาลิปตัสสำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมที่ตั้งเตาก่อนวันนี้เราจะตั้งตรงนี้นะครับเอาที่เราทำงานสะดวกจะใช้ไม้ขนาดเล็กสามท่อนวางไม่ให้ก้นของเตาเนี่ยติดกับพื้นเพื่อที่จะให้อากาศเข้าได้ ตั้งเตาเสร็จเรียบร้อยเราจะจัดเรียงไม้ฟืนเข้าไปเลยโดยส่วนแรกเราจะใช้ฟืนที่เป็นไม้สดก่อนฟืนไม้สดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตัดให้สั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนพอเพื่อที่จะง่ายต่อการคายน้ำการจัดเรียงเราควรที่จะวางเป็นแนวนอนนะครับ เพราะว่าตัวไม้สดเนี่ยถ้าเราจะวางแนวตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะ วางยากเพราะว่ามันจะยาวเกินไปหลังจากที่เราใส่ไม้ฟืนสดเข้าไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเตาทีนี้ในการเผาไม้สดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องก่อไฟไว้ข้างในเตาทีนี้เราก็จะเริ่มก่อไฟแล้วเอาฟืนแห้งใส่ จากนั้นเราก็จะใส่ฟืนในส่วนที่เป็นฟืนแห้งเข้าไปอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเป็นเชื้อแล้วก็ไล่ความชื้นออกจากไม้สด ซึ่งเราจะเรียงในลักษณะเดียวกันกับตัวที่เป็นฟืนไม้สด หลังจากที่เราใส่ฟืนแห้งเข้าไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำการปิดฝา ก่อนที่จะปิดฝานะครับเราต้องมั่นใจว่าไฟที่เราจุดไว้เนี่ยติดแน่นอนแล้วเราค่อยปิด หลังจากที่เราปิดแล้วนะครับตามสภาพที่เห็นเนี่ยก็คือรูด้านบนเราจะใช้เป็นปล่องควันเพื่อที่จะระบายควันออกไป ตัวด้านล่างที่ฐานของเตา ตัวนี้จะต้องมีช่องให้อากาศเข้า การดูแลรักษานะครับระวังอย่าให้ไฟดับก็คือเราจะปล่อยปล่องไว้ด้านบนเลยระยะเวลาในการเผาเนี่ยให้เราสังเกตจากควันนะครับถ้าเกิดไม้เปลี่ยนเป็นถ่านหมดแล้วนะครับควันเขาก็จะหมดเราค่อยมาดับไฟ ซึ่งมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง วิธีการดับเมื่อควันหมดแล้วให้เราโกยดินด้านล่างนะครับด้านข้างเนี่ยเข้ามาก้นถังเพื่อไม่ให้อากาศเข้าส่วนรูด้านบนสองอันเนี่ยเราจะใช้เป็นดินเหนียวมาอุดแค่นั้นซึ่งในการดับไฟแต่ละครั้งนะครับไฟจะดับสนิทได้ก็จะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงเราก็มาเก็บเอาถ่านไปใช้ได้หลังจากที่ไฟดับเรียบร้อยถังเราเย็นแล้วเราก็จะนำเอาถ่านออกไปใช้งานได้มาดูถ่านกันนี่ก็คือถ่านหลังจากที่เราเผาไม้สดไปนะครับหลังจากที่เราดับไฟแล้วดับสนิทแล้ว นี่นะครับคุณภาพของถ่านก็จะมีลักษณะแบบนี้ทีนี้เราก็สามารถเก็บไปใช้งานได้เลยสำหรับการเผาในลักษณะแบบนี้ที่เป็นฟืนแบบไม้สดเนี่ยเราสามารถเผาไม้ได้ทุกชนิดก็คืออย่าให้มันใหญ่จนเกินไปแค่นั้นพอสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการใช้ถังสองร้อยลิตรในการเผาถ่านจากไม้สดเคลื่อนย้ายได้ง่ายเผาถ่านได้ในปริมาณที่พอเหมาะจะมีถ่านได้ใช้ให้ทันเวลาคือเผาวันนี้พรุ่งนี้เก็บไปใช้งานได้เลยทำให้เราเนี่ยมีถ่านและก็ได้ถ่านที่มีคุณภาพที่ดีถ้าเกิดเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ด้วยก็จะได้น้ำส้มควันไม้ที่มีปริมาณที่เยอะซึ่งท่านก็สามารถที่จะเข้าไปค้นดูได้วิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านด้วยถังสองร้อยลิตรก็เคยทำไปแล้วนะครับซึ่งในการเผาไม้สดเนี่ยเราจะต้องมีเทคนิคในการใช้ไม้แห้งเข้ามาประกอบด้วยเพื่อที่จะให้มันเป็นเชื้อไฟอบไล่ความชื้นของไม้สดออกไปก่อนซึ่งเราสามารถที่จะเผาได้ทั้งไม้สดไม้แห้งมีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาถ้าเกิดเรามีถังไว้เผาถ่านใช้เองตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของพลังงานตัวนี้มันเป็นพลังงานทดแทนสามารถที่จะนำเอาไม้ที่เรามีอยู่ในสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆไม้ผลต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาเผาเป็นถ่านแล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้เทคนิคการเผาถ่านแบบไม้สดด้วยถังสองร้อยลิตรเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ